สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะ channel ปุ้ยฟอร์ดค่ะ พี ยู ไอ เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ ด้านหลังของปุ้ยนะคะ ก็คือวัดหลวงพ่อโตเป็นวัดประจำจังหวัดปทุมธานีเลยค่ะ ฟอร์ดเนี่ยค่ะ จอดที่ไหนก็เท่แบบนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ปุ้ยก็มีรถคันนี้เลยค่ะ ที่เป็นรถกระบะที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้เลยนะคะ ราคาเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเอง มาด้วยเครื่องยนต์ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงสุดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร นอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้ค่ะ ระบบความปลอดภัยเขามีมาให้ครบถ้วน รวมถึงตัวนี้นะคะบรรทุกได้หนักถึง หนึ่งจุดสาม ตัน โดยไม่ต้องเสริมแหนบเพิ่มด้วยค่ะ ในส่วนของกระบะบรรทุกเนี่ยมีความกว้างมากมายเลยนะคะ แต่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ford เลยนะคะ ในตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่งค่ะ แล้วก็แคมเปญโปรโมชั่นดีๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยค่ะ ว่าปุ้ยตกแต่งอะไรให้กับรถคันนี้กันบ้าง เริ่มต้นจากตัวด้านหน้าเลยนะคะ เราก็ใส่เป็นในชุดของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นั่นเอง ซึ่งสัญลักษณ์ของเขานะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมคางหมูขนาดใหญ่เลยค่ะ ด้านในก็เป็นทรงรังผึ้งแบบนี้ รวมถึงในตัวของกระจังนะคะ ก็จะมีไฟสิว สาม จุดมาให้ด้วยค่ะ ในตัวของฟอนต์ของคำว่า Ford นะคะ F O R D ค่ะ ตัวนี้เราสามารถเลือกสีได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะลูกค้าได้ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดกระจังหน้าตัวนี้ค่ะ ก็จะไปเข้ากับในส่วนของชุดกันชนด้านล่างด้วยค่ะ นอกจากนั้นเองนะคะ ปุ้ยก็ยังเสริมในส่วนของชุดไฟตัดหมอกเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยค่ะ เพราะว่าจำเป็นมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของไฟตัดหมอกค่ะ ในช่วงของสภาวะอากาศที่เลวร้ายตัวนี้เราจำเป็นต้องใช้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเราก็จะมีในส่วนของชุดไฟตัว C เพิ่มเติมให้ค่ะ ในตัวของไฟตัวนี้ค่ะยังเป็น Multi Reflection เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราเพิ่มเสริมเติมในตัวของครอบไฟหน้านะคะ ที่มีสัญลักษณ์ของคำว่า Ranger สีแดงๆแบบนี้เพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ ในส่วนของชุดครอบรอบคันเราใส่ให้ครบเลยนะคะ เพื่อกันรอยค่ะ ในส่วนของตัวครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะคะ เบ้ารองมือเปิดล่ะคะ แล้วก็จะเป็นในตัวของเบ้ารองมือเปิดด้านหลังค่ะ เราก็ใส่เพิ่มเติมให้ด้วยค่ะอ่ามากันที่ฝากระโปรงด้านหน้าค่ะ ก็จะเห็นเป็นในตัวของสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สัญลักษณ์เป็นรูปแรดค่ะใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เขามาเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ ตัวสกู๊ปเนี่ยเรามีให้เลือกกันหลายแบบเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามใจต้องการเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เรายังเพิ่มในส่วนของสติกเกอร์บนฝากระโปรงด้านหน้ามาให้อีกด้วยค่ะอ่ามาดูกันที่ด้านข้างนะคะ ในตัวนี้เรามีในตัวของชุดคิ้วล้อขนาด หก นิ้วเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ก็จะได้ทั้งแบบนี้ทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ นอกจากนั้นยังไม่หมดนะคะ เราก็ยังใส่เป็นชุดล้อแม็กนะคะ ขนาด สิบหก นิ้วค่ะ ในตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ อาร์ สิบหก นิ้วนะคะ รวมถึงในยางในตัวในตัวยางนะคะ ก็จะเป็น Monster เอ ที ทรี ค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะคะอ่า ด้านข้างนะคะ เราก็จะมีเบ้ากันรอยมือเปิดรวมถึงกันสาดแล้วก็ราวหลังคาด้านบนค่ะ มาดูกันที่ภายในกันนิดนึงนะคะ ในส่วนของชุดภายในตัวนี้ค่ะ เรามีแคมเปญพิเศษจัดให้นะคะ ตัวนี้ภายในเป็นเบาะผ้าแล้วก็หน้าจอด้านในนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ แปด นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ เชื่อมต่อ Android Auto นะคะ แล้วก็ในตัวของ Apple CarPlay ได้เลยค่ะ เกียร์เป็นเกียร์แบบธรรมดาแบบ หก สปีด รวมถึงพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า พร้อมมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยค่ะ มาดูกันตรงนี้นะคะ เราจัดแคมเปญพิเศษพิเศษแบบนี้ ตัวนี้จะเป็น label นะคะ ที่สำหรับบอกในเรื่องของวันเดือนปีการผลิตนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะ ในส่วนของแคมเปญที่เราจัดให้หนักๆนะคะ ก่อนที่เราจะส่งมอบลูกค้านะคะ เราจะถ่ายตัว label ตัวนี้ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ เพื่อให้ทราบในส่วนของตัวเลขเครื่องเลขถังนะคะ รวมถึงวันเดือนปีที่ผลิตของตัวรถด้วยค่ะ เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจเลยนะคะ ว่ารถของเราที่จัดแคมเปญหนักๆแบบนี้ ไม่ใช่รถที่ค้างสต็อก หรือว่ารถที่ผลิตตกปีแน่นอนค่ะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเช็คกับ Ford ประเทศไทยได้เลยนะคะอ่าแล้วก็ด้านหลังตัวนี้นะคะ เรายังมีในส่วนของ roll bar เหล็กที่เป็น Outlander นะคะ รวมถึงครอบไฟท้าย เบ้ารองมือเปิดฝาท้าย แล้วก็ด้านหลังที่เห็นในกระบะไลเนอร์ตัวนี้นะคะ เป็นชุดกันชนทั้งหมดเลยที่เราทำการคืนให้กับคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะ เราก็ยังใส่เป็นชุดกันชนเหล็กนะคะ ด้านท้ายที่เป็นของ Outlander เช่นกัน เห็นโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ รอบคันแบบนี้นะคะ ลูกค้านะคะได้โปรโมชั่นพิเศษไปเลยค่ะ วันนี้นะคะ พร้อมกับในช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากจะใช้รถนะคะ ในกระบะเพื่อการบรรทุกในการพาณิชย์นะคะ ตัวนี้ปุ้ยให้แคมเปญกันไปเลยค่ะ ที่ดาวน์ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าจะได้รถทั้งหมดไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ได้รถฟอร์ดไปแล้วเซลฟี่สวยๆกับสถานที่ในประเทศไทยนะคะ มาส่งมาประกวดกันนะคะ ตอนนี้ค่ะถ้าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดมีเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ บริการเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลย และก็รวมถึงทางทีมงานของเรานะคะ ก็จะจัดส่งรถกันให้ถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะ แดดร้อนมากๆเลยค่ะปุ้ยขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ